เดี๋ยวจะทำผัดพริกหยวกนะครับ ผัดพริกหยวกหมูก็คือมีหมูนะครับ ประมาณเกือบครึ่งกิโลนะครับ เพราะว่าผมกับแฟนเนี่ยเป็นคนชอบกินเนื้อนะครับ ก็คือกินโปรตีนเยอะนะครับ เนื้อจะมีโปรตีนโอเคนะครับ แล้วก็มีพริกหยวกนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือใส่อันนี้ไปก่อนนะครับรากผักชีนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ จริงๆแล้วบางคนก็เอากระเทียมนะครับคลุกตำกับไอ้รากผักชีนะครับ แล้วก็พริกรวมกันนะครับ ก็เรียกว่าสามเกลอถูกต้องไหมครับอันนี้ผมก็ใส่ในแบบฉบับของผมนะครับ ก็คือว่าสไตล์ใครสไตล์มันก็แล้วกันนะครับ ใส่ไปเลยครับนี่ เห็นไหมครับควันกระโมงจงเถงนะครับไม่รู้จะระเบิดหรือเปล่าโอเคนะครับทอดเนื้อไปเลยดีครับ นะครับระบายหน่อยระบาย นะครับ ที่กินไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนชุดพยาบาลนะครับข้างหลัง ดูดิครับเพื่อนๆนี่ หมูอย่างเยอะนะครับพี่ดูนี่ ไอ้กระทะหนึ่งนี่ก็คือไอ้นี่ครับต้มจืดนะครับต้มจืดหมูเหมือนกันก็คือใส่ผักกาดแล้วก็หัวไชเท้านะครับ เดี๋ยวผัดหมูก่อนครับผัดหมูก่อน ควันมันเยอะ เอาทีนี้ก็ปรุงนะครับผมจะใส่ฝาเขียวนะครับเป็นปกติธรรมดาเลย นี่ นะครับประมาณเอานะครับกะเอาแล้วก็ใส่รสดีนะครับประมาณสัก เกือบช้อนนะครับ ประมาณช้อนหนึ่งช้อนชาช้อนใหญ่นะครับแล้วก็ หอยไม่ใช่ครับซอสหอยนางรมนะครับ กะเอานะครับกะเอา ผัดให้หมูสุกไปเลยนะครับให้หมูมันสุกก่อน นะครับแล้วก็ใส่พริกทีหลังได้ เพื่อนดูสิครับ เพื่อนๆดูสิครับ ทำกับข้าวให้พยาบาลทานนะครับเดี๋ยวก็จะลงเวรมาก็จะได้ทานข้าวแล้วก็พักผ่อนได้เลยนะครับผม เป็นไงครับผมน่ารักไหมเห็นไหม ถ้าเป็นแฟนผมนี่คือผมทำให้กินจนอ้วนนะครับ แต่เขาไม่อ้วนหรอกครับเขาชอบออกกำลังกายไดเอทตลอดนะครับผม เนี่ยครับต้องดูแลครับดูแล take care กันนะครับ เป็นห่วงเป็นใยกันแค่นี้นะครับชีวิตคู่ไม่มีอะไรมากนะครับชีวิตคู่มีอยู่แค่นี้เองนะครับก็เข้าใจพูดคุยกันเยอะๆนะครับไม่ใช่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างไปต่างคนต่างคิดไปคนละทิศคนละทางกันนะครับต้องช่วยเหลือกันนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ ต้องรักกันอะไรประมาณนี้นะครับ หลายคนคิดได้ครับผมก็คิดได้ผมก็เลยใช้วิธีของการลงมือทำนะครับมากกว่าพูดนะครับผมพูดมากก็จริงแต่ผมพูดไปด้วยทำไปด้วยโอเคนะครับ อ้าว ทีนี้ก็พริกหยวกพริกหยวกโอเคนะครับ หน้าทำตาปิ๊งๆก่อนนะครับพยักหน้ารู้เรื่องโอเค เสยผมสักทีโอเคปั๊บ นี่ แล้วก็ผัดไปนะครับผัดไป ไอ้ที่ปรุงไปเมื่อกี้ตอนแรกนะก็น่าจะโอเคแล้วนะครับแค่นั้นนะครับไม่ต้องใส่เกลือหรอกครับเพราะว่าฝาเขียวมันก็เค็มนะครับแล้วก็ไอ้ซอสหอยมันก็เค็มอยู่แล้วนะครับแต่ใครชอบเค็มใครชอบหวานก็แล้วแต่นะครับใส่ผงชูรสได้ใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะแต่ผมไม่ค่อยใส่นะครับผงชูรสกับน้ำตาลนะโอเคนี้พอโอเคนะครับเสร็จแล้ว เป็นไงครับ มาดูครับ ต้มจืดต้มจืด นะครับต้มจืดโอเคนะครับใส่พริกไทยไปด้วยนะครับแล้วก็ นี่นะครับ ผัด พริกผัดพริก น้ำขลุกขลิกนิดหน่อยแห้งๆ โอเคเรียบร้อยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ